สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้รีโมทแอร์ Saijo Denki แบบละเอียดนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ แต่ของผมไอ้ปุ่มขาวๆมันจะหายแล้วนะ โอเค ถ้ารีโมทตามจริงเดี๋ยวขึ้นในภาพให้ดูครับ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มสวิง ปุ่มแฟน ปุ่มโหมด ปุ่มตัว F ปุ่ม temp ขึ้น temp ลง ปุ่ม time ขึ้นลง timer set CLR sleep ประมาณนี้ครับ นี้จะเป็นรีโมทรุ่นเก่านะครับ ประมาณ 14 ปี ก็จะเละๆนิดนึงอะหน้าตาแอร์ประมาณนี้ โอเคครับ อันนี้ก็เปิดเครื่องเลย ปกติครับ เปิดแอร์ นี่เรามาดูที่ปุ่มแรกเลย ก็คือปุ่มสวิงนะครับ อันนี้สังเกตดีๆครับ เขาจะสวิงไม่ได้ถึงข้างล่างสุดนะครับ เขาจะสวิงแค่กลางๆ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับ เนี่ยเขาจะสวิงแค่นี้นะครับ สวิงแค่นี้ แต่ถ้าใครอยากให้มันสวิงถึงข้างล่างสุดเลยอะมีวิธีครับต้องกดตัวนี้ครับค้างไว้จนกว่ามันจะขึ้นเสียงตี๊ดๆอย่างเงี้ยครับ กดนะครับ เนี่ยครับ เสียงตี๊ดๆอย่างเงี้ย แล้วก็ปรับไปให้เป็นสวิงครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวมันจะสวิงข้างล่างสุดเลย ลงมาข้างล่างสุดเลย จะไม่ตรงกลางนะ นี่เห็นไหมครับ ถ้าใครอยากสวิงกว้างก็ทำตามที่ผมบอกให้มันได้ยินเสียงสองปี๊บๆอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ถ้ากลับไปโหมดเดิมก็กดค้างครับ แล้วให้มันได้ยินเสียงปี๊บๆเหมือนเดิมครับ ก็จะมีแบบนี้ แบบนี้ นี้ นี่ครับ ปุ่มเราจะมาปุ่มต่อไปกันเลย ปุ่มแฟนนะครับ ปุ่มนี้ครับ โอเค ปุ่มแฟนของรุ่นเก่าน่าจะมีแค่3ระดับนะครับ แต่เห็นรุ่นใหม่มันมี4นะครับ อันนี้คือ ต่อไป1ครั้งจะเป็นพัดลมใหญ่สุด อันที่2ตรงกลาง อันที่3เบาสุด แล้วก็เป็นออโต้ครับ แต่มันมีอีกอันนึงครับที่ เราไม่ได้สังเกตก็คือปุ่มเทอร์โบ ก็ต้องกดค้างครับ นี่มันจะเป็นปุ่มเทอร์โบ เห็นไหม เนี่ยมันจะขึ้นเทอร์โบ พัดลมจะแรงขึ้น มันคล้ายๆปุ่ม เร่งอ่ะ เหมือนมิซูอ่ะ fast cooling อะไรเงี้ย คล้ายๆเลยครับ แต่ลมจะแรงขึ้นนะครับ โอเค วิธีการกด cancel ก็กดไปเลย มันก็กลายเป็นออโต้แล้ว อันนี้สำหรับรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ หรือเปล่า ก็อันนี้ก็ไปปุ่มต่อไปเลยปุ่มโหมดนะครับ โหมดก็จะมี cool แล้ว dry เนี่ยมันมีแค่เนี้ย แค่ cool นะครับ แต่บางคนจะปรับเป็นโหมด fan only หรือว่า auto อะไรเงี้ยไม่ได้ วิธีการก็กดค้างครับ เช่นเดิม กดค้าง รุ่นเก่ามันจะเป็น heat นะครับ แล้วก็ auto นี่สำหรับรุ่นเก่า รุ่นใหม่น่าจะมี fan only นะ ประมาณนี้ กลับไปเป็นเหมือนเดิม กดค้างเหมือนเดิมครับ แล้วกลายเป็นโหมดแล้วก็ได้ แล้วคูลแล้วก็ได้ ส่วนมาปุ่มต่อไปเลย อันนี้ปุ่มตัว F นะครับ รุ่นของผมรุ่นนี้ มันจะปุ่มนี้มันจะเป็นตัวฟอกอากาศ แต่รุ่นนี้ผมไม่มีนะครับ มันก็กดไปไม่มีผล ก็ขอข้ามนะครับ ก็ ปุ่มต่อไปเลยก็ปุ่ม temp ขึ้น temp ลงนะครับ ปกติเลย ปรับอุณหภูมิ ปกติครับ ปรับได้ต่ำสุด 15 องศา ปรับได้สูงสุด 30 องศา ประมาณนี้ครับ โอเค มาที่ปุ่ม timer ครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูปนาฬิกาขึ้น จะทำงานปรับนาฬิกาขึ้นไป ปรับได้ 24 ชั่วโมงเนี่ย แต่นี่ผมตั้งเวลาเป็น 12 ชั่วโมง มันจะมีสังเกตมันจะมี AM กับ PM ถ้าอยากให้ตั้งเป็นเวลา 24 ชั่วโมง กดตัว timer ค้างปะ น่าจะ หรือว่าอ๋อกด temp ขึ้น temp ลงพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ครับ ปึ๊บ เนี่ยมันจะกลายเป็น เวลา 24 ชั่วโมงครับ กด timer ใหม่ ปรับให้ดู มันจะสังเกตมันจะไม่มี AM PM นะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นเวลาแบบนี้เลย56 7 8 9ประมาณนี้ ถ้าอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ทำ2ปุ่มเดิมครับ มันก็กลายเป็น PM AM แล้วนะครับโอเค ประมาณนี้ พอนี้แล้วก็กดที่ปุ่มเซตนะครับตรงนี้ กดเซตเลย ประมาณนี้ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ปี๊บกลับมา ไปที่โหมดต่อไปนะครับ timer on ปกติเลยเหมือนปรับ timer timer ให้เปิดเครื่อง เราปรับแล้วก็กดเลยกดเซต พอมันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วนี่ก็คือเวลาจริง timer off ปกติ ปรับเวลาปิดประมาณนี้กด ประมาณนี้ ก็จะขึ้น2ดวง วิธีการยกเลิกกดไปที่ timer ที่นาฬิกาแล้วกดเซต มันก็จะหายแล้ว โอเคครับมาที่ปุ่มต่อไปอันนี้ปุ่ม CLR นะครับอันนี้ ไม่แน่ใจว่า รุ่นเก่ามีแบบอันนี้ปกติปุ่มนี้ของ Saijo รุ่นใหม่มันจะเป็น check code นะครับกดปี๊บ4ครั้ง มันก็จะเป็น Error Code ให้นะครับ แต่รุ่นเก่าไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ย มันเก่านะฮะ เนี่ยอันนี้มันเหมือน เรียกสัญญาณแอร์ครับ เอาง่ายๆปุ่มนี้ปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่ม Sleep Mode กดไป อันนี้ก็มันน่าจะคล้ายๆมิซูนะครับปรับ มันก็จะประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็จะปรับอุณหภูมิลงน่าจะประมาณนั้น จะยกเลิกก็กดกลับครับ ประมาณนี้ครับสอน วิธีการใช้รีโมท Saijo Denki แบบละเอียด หรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็ สำหรับวันนี้ มีแค่นี้ครับผมครับ